นะก็คือเนื้อ ยุคหนึ่งกว่า
อืม
ซึ่งแกะออกมาไม่รู้ว่าพิมพ์เนี้ย จะเป็นสมเด็จอะไร ซึ่งถ้าเราเห็นคุ้นๆกันแบบนี้ก็จะมี อ่าพ่อพรหมช่องแค เนื้อยุคนี้นะ พ่อพรหมช่องแค นี่หรือ นะในสายวัดระฆังนั่นแหละ สวัสดีครับคุยเรื่ององค์นี้กันคืออรหังอะเรารู้นะว่า ลงหน้าปกหนังสือคนที่เล่นพระในประเทศไทยรู้หมด นะ ว่าพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน คืออาจารย์ของสมเด็จโตพรหมรังสี มีใครไม่รู้บ้าง รู้หมด
อืม
โอ้เนื้อดูง่ายนะเนื้อ
อ่ารู้หมด นะครับ บางคนน่ะเมื่อรู้แล้วว่าสังฆราชสุขคืออาจารย์สมเด็จโตเนี่ยบอก พี่ทวีเนี่ย
อืม
บอกเลยว่า นะ พี่ทวีให้เกียรตินะเรียกพี่โอ๊ต อ่า หา วันทาเสมาวัดพับให้ที
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวนี้มีมีแกล้งเก่านะ
มี
มีมีเก่าจริงกับแกล้งเก่า
ใช่
อ่าถ้าดูเก่าจริงเนี่ยตัวพลาสติกเนี่ยมันต้องสนิทกลืนกันหมดแล้ว
ใช่ คือ ของไม่กล้าเลยผมสังเกตไอ้รอยข้างๆมันจะเป็นรอยแทงกับ
อ่ามันมันจะไม่เรียบ
หยาบๆอ่ะ อ่าหยาบ
เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะมันต้องเอากรอบเก่าอ่ะ
ๆครับ
มาประกบกันหยอดกาวตาช้าง
เออ
อ่าแต่ถ้ากรอบเลี่ยมสมัยโบราณนะเขาจะตะไบเป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่าตะไบจะเป็นเนื้อเดียวกัน
เท่าไหร่
ขอกล้องหน่อย
พี่ไก่ว่า อาจารย์สมเด็จเลอะมากๆมองไม่ค่อยชัดล้างด้วยน้ำเคลือบพลาสติกดีไหมครับ
ดีครับดีดี โอ้โหนี่
เหมามาเท่าไหร่ดีกว่าผมอยากรู้ว่าเหมามาเท่าไหร่ดีกว่า
องค์ หา ขอครีมด้วย
ที โอเค
เอาว่าจะมีตาแผ่นดินนะ
มีมี
มีไหม
มีครับผมดูแล้ว มีตาพินองค์นั่นแหละ
เนี่ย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  เนี่ยหลังตาแผ่นดินทะลุเลย เห็นไหม
ครับ
สมเด็จตราแผ่นดินเป็นสมเด็จที่ เขาใช้กัน เนี่ยใน สร้อยพระ ในอดีตแทบทุกพวงของแทบทุกบ้านมีตาแผ่นดิน โหแล้วตาแผ่นดินนี่นี่อันนี้นี่เป็นองค์ประธานเลยนะ ใช่ป่ะ นี่องค์ประธานนี่คือตาแผ่นดินนะ เพราะแขวนอยู่ห่วงกลางใช่ไหมครับ
เนี่ยคนแก่ผมเห็นเขาย้อใส่ผ้าอย่างเงี้ยใส่เต็มคอเงี้ย
ถูกต้องโอ้ เพราะสมัยก่อนนะเวลาเขาใช้เนี่ยเขาใช้จริงแล้วเขาไม่ได้ใส่แค่คุ้มครองตัวนะอวดกัน
แล้วเขาก็ชอบเปิดเลี้ยงเปิดหน้าด้วย
อ่าอวดกัน โอ้นี่พลาสติกเลี่ยมเก่ากึกครับ นี่พระสมเด็จอะไรใครรู้บ้าง
มองหันอยู่เนี่ย
แล้วงานเลี่ยมพลาสติกเนี่ยละโอ ไม่ใช่งานแบบช่างฝีมือดีด้วยนะ
อืม
นี่ช่างแบบช่างชาวบ้านเลยนะ
อืม
มีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจไหมครับ
ยังครับยังครับ
คนเลี่ยมน่าจะไปสวรรค์แล้ว
สวย
เนี่ยแล้วก็แขวนจริงจนห่วงเนี่ยโยเย้หมดอะครับ นี่ห่วงแทบไม่เหลือตรงๆแล้วนะโอ
ดีไม่ดีเจ้าของอยู่หรือเปล่า
อยู่ก็น่าจะอายุมากแล้วล่ะ ดังนั้นน่ะพระ พวงเนี้ยแท้ทุกองค์
ทำเสื่อดูง่ายมากสวยด้วย
นี่ แล้วเนี่ยเลี่ยมจากช่างชาวบ้านเลยนะ
ผมผมไม่เคยเลี่ยมนะแบบนี้ เลี่ยมเบี้ยวไปเบี้ยวมา
นี่ มีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจไหม
ยังครับ
อรหังนี่ เซียน เซียนในตำนาน นี่คุณบัตรเซนไซย่า เหรียญพ่อคง
อันนี้จะเป็นบล็อกบล็อกบล็อกนี้ก็เล่นกัน
นะ
หมื่นพี่
อันนี้อันนี้ไม่ทัน
ใช่ไม่ทันแต่เล่นเป็นหมื่น
ไม่ทัน
หมื่นกว่า
โอ้ปกติเก่าคือมันกรอบเก่า
เล่นหมื่นเล่นเล่นหมื่นกว่าครับส่วนไอ้พระกุเมื่อ เมื่อแล้วเมื่อกี้เป็นกู้ที่ไหนนะ พี่
อืม
กูอันนั้นที่ผมคุ้นมากเลยที่ผมนึกไม่ออก
เราเจอเยอะอันนี้เป็นติดตามโบสถ์บางคนก็จะเล่นเป็นราชบุรณะ
แต่แพงครับมี
นะ
ราคานะ
อ่าอันนี้คือเห็นไหมว่าคนสมัยก่อนเขาใช้พระโอใช้อะไรเป็นหลักสมเด็จ
อ่า
นี่ เด็ดก็คือองค์นี้แหละ เดี๋ยวขอเอาถาดนี้ไว้ข้างๆก่อน
โอ้โหเนี่ยจะรอ
เอาถาดนี้ไว้ข้างๆก่อน
ระยะระยะไกลเนี่ยสะดุดตาเลย
ดูง่ายดีเล่นจอเล่นจอปลอ
คือถ้าคุณไปเจอบ้านคนสมัยก่อนที่เขาชอบพระก็จะมีแต่พระแท้ทั้งหมดอะ ยกตัวอย่างเช่นบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันเงี้ย ใช่ไหม อ่ะมา
เด็ดสุดโอ้โหเด็ดสุด
โหแล้วแบบ
ดูง่าย
หน้าตาติดครับ
โอ้โหโคตรง่ายเลยเนื้อเนื้อหน้าเนื้อหุ่นหน้าชัดมากเลยโรสมีปากมีจมูก
นี่ ทำเสือ
ทักแก่เลี่ยมทอง ปากจมูกชัดเจ๋วเลย
ก็ครีมมาดิลูก
คลิปอะไรครับ
ครีมตัดไง
อ่าดีได้ดีนะ
พี่จะตัดเดี๋ยวอยู่งานขาสิกว่ามั้ง
เลี่ยมทองสวยนะแบบเนี้ยปากจมูกกันเงี้ย
อืม
ไม่ไม่จริงๆแล้วทำเสือปากจมูกจะไม่ค่อยเห็นอ่ะ อันนี้ตาจมูก
ยากไหม เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกรอบพระแบบนี้เป็นกรอบเก่า
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยไอ้เจ้าโอใช้ปากกัดหมดอ่ะ
มันเปาะปกติมันกรอบแล้ว
เพราะติดมันกรอบเพราะติดเก่า
เนี่ยดูโหดูตาดูจมูก
นี่ ก็เวลาเจอพระ อ่าแล้ว พระแบบนี้ไม่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ
พิมพ์นี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ครับพิมพ์นี้ทำเสือ
อ่าถ้ามีโอกาสได้เจอก็ให้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะช่วยพูดอะไรในพระ หนึ่งอย่างอ่า ช่วยพูดอะไรในพระ สองเรื่องราคาค่านิยมอ่ะพูดไปเถอะ จะถูกจะแพงไม่เป็นไร อ่าจะถูกจะแพงไม่เป็นไรพูดไปเถอะ นะเพราะผมไม่ได้สนใจว่าจะต้องขายแพง แต่ผมอยากให้เวลามีพระตัวอย่างอ่ะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้พูดคุย คนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยหลายๆร้อยคนเนี่ยเขาจะได้ รู้ไปด้วย
ตากู้ทำเสือแขวนคู่กับมเหสวนที่สุดของความเหนียวนักเล่นรุ่นเก่าชอบมากๆอ่า
ถูกต้องครับ
ทำเสือหลักแสนมานานแล้วครับอาจารย์ทำเสือหรือสมเด็จยุครุ่นพ่อรุ่นปู่ชอบแขวนกันเป็นพวงแบบนี้
อันนี้ไม่ได้ตีตลักนะอันนี้กูทำทำเสือเลย
โอ้โห พระในตำนานครับกูทำเสือ โอ้
อ่ะมีใครที่เม้นได้ดีไหม วัดความรู้กันเลย เออวัดความรู้กันเลย
เนื้อดินจริงๆต้องมีกุทำเสือเป็นเบญจภาคีครับ
ที่ที่ ทำเสือกับวัดหลวงที่เขานิยมกันนะ
อ่า เนื้อชินจะเป็นปรุหนังเดียวครับพี่โอ๊ตพี่โอคุณ
อ่ะนี่เป็นอ่ะพี่โอคุณกลับมาจากเที่ยวเหนือแล้วเหรอครับ
อ่า
นี่แต่อันเนี้ยที่เราเล่นงานคือกุวราชบูรณะ
อืม
นะฮะ เห็นป่ะว่าแต่ก่อนเขาใช้อะไรกัน
โอ้
สมเด็จหลังตาแผ่นดิน คนแต่ก่อนใช้ตาแผ่นดินครับ
โห ใช่ สมเด็จตาแผ่นดินเสกพร้อม สมเด็จโตซุ้มถาวันไหมครับ
อันไหนที่ผมไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็ นะพูดไม่ได้ แต่ถ้าสายวังอ่ะ กับตาแผ่นดินอ่ะคนละพิธีครับ
อืม พระถ้ำเสือเป็นที่โจษจันในยุคโบราณจนมาถึงยุคนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนิรันตรายไม่แพ้พระในใดอ่าพุทธคุณครอบจักรวาลพระถ้ำเสือเป็นพระสายคงกระพันชาตรีใช้ป้องกันตัวในสมัยก่อนคนชอบกันครับพี่หนุ่มธนกิจอ่า
สุดยอดแล้วดูนี่ เฮ้ย แล้วเวลาตาแผ่นดินถูกใช้แล้วเนี่ยนะ
อันนี้วัดระฆังเลยนะ
อืมเหนือ
พอเวลาใช้โดนเหงื่อแล้วจัดนะ
โอ้โห กลับมาแล้วครับพี่โอ๊ตคิดถึงครับติดภารกิจหลายวันเลยพี่โอคุณ
รู้ข่าวอยู่ว่าไปเที่ยวเหนือมา
อ่า เคยเจอพระกุบ้านตากไหมครับพี่จินไต
ได้ได้ยินชื่อนะแต่ไม่แต่ไม่ได้เห็นของนานแล้ว
อืม
อ่า
เป็นเนื้อดินนะพี่
ลักอันเนี้ย
โอ้
ลักษณะแบบนี้คือหลังปีสองพันห้าร้อย
ตอนนี้เขาเจอข้อมูลอีกครับ
ว่า
เอ่อพระชุดเนี้ยเขาบอกว่า เป็นพระชุดที่หลวงปู่บุญธรรมกับหลวงพ่อสำเนียงเนี่ยลงทรงเสก สององค์ก็คือปู่สุขป้าของมะขามทอง
พระอะไร
ปู่นาค
ปู่นาค
ใช่ปู่นาคเป็นเจ้าพิธี
อ่า ปู่นาคไม่ใช่พิธี
ใช่เนี่ยพระชุดปู่นาคเนี่ยมีซุ้มเถาวัลย์แล้วก็กกโพ แล้วก็พิมพ์ที่มีอยู่ในรูปปู่นาค
อ่า อ่า
ซุ้มระฆังอะไรพวกเนี้ย ปู่สุขลงหลวงพ่อบุญธรรมสมเด็จโตลง หลวงพ่อสำเนียง คุณฟังมานะสายจิตวิญญาณ ทำไมก็ก็ลงทรงเสก
เนื้อแบบนี้ นะก็คือเนื้อ ยุคหนึ่งกว่า
อืม
ซึ่งแกะออกมาไม่รู้ว่าพิมพ์เนี้ย จะเป็นสมเด็จอะไร ซึ่งถ้าเราเห็นคุ้นๆกันแบบนี้ก็จะมี อ่าพ่อพรหมช่องแค เนื้อยุคนี้นะ พ่อพรหมช่องแค นี่หรือ นะในสายวัดระฆังนั่นแหละ
อืม ท่านคำรณวิทย์เคยมีประสบการณ์กับพระกูทำเสือท่านจึงศรัทธามาก
ถูกครับ นะ ต้องบอกว่าตำรวจทหารมีประสบการณ์กับถ้ำเสือหมด แหม่สายสมเด็จเขาก็มีแต่พระสมเด็จนะ
อืม
เอาเอาว่าอันไหนที่
อืม
ที่เป็นยุคหลังเราแยกไว้
อยากได้ตาแผ่นดินครับ <laughs> สวัสดีพี่โอคุณสวัสดีพี่ๆทุกท่านอ่า
ครับอันไหนที่เป็นยุคหลังเราแยกไว้ แล้วเอายุคที่ ฮือฮาประทับใจก่อนโอ ตาเป็นดีที่เป็นพระที่ผมไม่ค่อยขาย
อืม
นะครับเป็นพระที่ผมไม่ค่อยขายนะ
ขายพอเส้งบางนาหลังหมูป้าอ่า
อ่านี่ ใช่ยุคปีหนึ่งกว่าฮะ
สวัสดีพี่นาฏมุงกรุณาครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่นาฏอ่า
เลี่ยมแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปี
ได้องค์นี้เด็ด
อือหือ
อ้าวองค์นี้เรามาคุยถึง ถ้ำเสือนี่ราคาเท่าไหร่
พี่พี่บอกหลักแสน
อ่าสวยๆแบบนี้ก็ต้องคุยกันหลายๆหมื่นละ
ใช่
หน้าตาตีอย่างนี้ไม่ค่อยเจอนะ
อ่าหน้าตาติดไม่ค่อยเจอ นี่เป็นสมเด็จ นี่
ปิดตาแผ่นดินสี่พันขอหนึ่งองค์ครับอ่าพี่สวัสดิ์สวัสดีพี่สวัสดิ์ด้วยนะครับ
เช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง
ถ้ำเสือของแท้ๆหายากมากครับพี่นาสู้อ่า
ครับ นี่
สมเด็จอรหัง พี่โอคุณ
นะ
พิมพ์พระอรหังเลยครับองค์นี้
ของสังฆราชสุขไก่เถื่อน วัดพลับ แล้วเวลาคุณได้ส่องปุ๊บ
เนื้อเดียวกับตุ๊กตาวัดพับเลย
ถูกต้อง
อาจารย์สมเด็จโตครับสังฆราชสุขไก่เถื่อนอ่า
แล้วดูเวลาแท้ๆหยิบขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยถ้าเกิดว่า ถึงวัดพลับจริงๆถึงสาราสุขจริงๆดูเนื้อ เนื้อเดียวกับตุ๊กตาวัดพลับ นะฮะเราต้องพูดว่า นะ อาจารย์ของสมเด็จโต ต้นตำรับของ การสร้างพระสมเด็จ
พระกุเนื้อดินอันดับต้นๆของสุพรรณคือพระถ้ำเสือนี้แหละครับอืม
ถ้ำเสือแพงกว่าบ้านกลาง
อ่า พี่คมสันบอกว่าถ้ำเสือแพงกว่าบ้านกลาง
ใช่ อ่ะนี่ เราไม่ได้เจอสมเด็จ
โอ้โห
อรหังแท้ๆกัน
ดูง่ายดูง่ายดูง่าย
แล้วแกะมานี่เอาว่าหน้าใหม่วงการเลย
เนื้อเก่ากว่าวัดระฆังยุคแรกอีกครับอ่า เนื้อเดียวแบบนี้สังฆราชสุกเหลือๆเลย
อ่าต้องเก่ากว่าครับ
สมเด็จอรหังหลักแสนเหมือนกันอ่า
คือจริงๆ ต้องแพงกว่าสมเด็จโต
จริงเขาเป็นอาจารย์เนี่ย
เขาเป็นอาจารย์
อืม
แต่ด้วยที่ว่าของมีน้อย
อืม ดูพระสมเด็จอรหันต์เป็นแล้วสามารถดูสมเด็จวัดระฆังได้ด้วยอ่า สวัสดีพี่อุทัยลักษณะโยธินจ้า
สวัสดีครับคุยเรื่ององค์นี้กันคืออรหังอ่ะเรารู้นะว่า ลงหน้าปกหนังสือคนที่เล่นพระในประเทศไทยรู้หมด นะ ว่าพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน คืออาจารย์ของสมเด็จโตพรหมรังสี มีใครไม่รู้บ้าง รู้หมด
อืม
โอ้เนื้อดูง่ายนะเนื้อ
อ่ารู้หมด นะครับ บางคนน่ะเมื่อรู้แล้วว่าสังฆราชสุขคืออาจารย์สมเด็จโตเนี่ยบอก พี่ทวีเนี่ย
อืม
บอกเลยว่า นะฮะ พี่ทวีให้เกียรตินะเรียกพี่โอ๊ต อ่า หา วันทาเสมาวัดพับให้ที อ่าวันทาเสมาวัดพับให้ที
เนื้อหาเข้าใจง่ายมวลสารยุบย่นตามธรรมชาติความเก่า มีคน อ่าตอนนี้คนดูสมเด็จเป็นเพราะอาจารย์โอ๊ตหลายคนอ่า แท้ๆต้องแบบนี้เนื้อวัดพับเก่ากว่าวัดละครัง โอ้โห หันหลังมายิ่งดูง่ายครับหาเจอได้ยากแล้วตอนนี้
ก็ถ้าเป็น แท้ๆก็จะเนื้อเดียวกับ นะฮะพระสมเด็จโตแล้วครับอ่าแต่จะเก่ากว่า องค์นี้นะถ้าแกะมาโอแชมป์วงการแล้ววะล่ะ
อืม
ถ้าคนดูเป็นตั้งสติได้ต่อไปจะแพงกว่าพระสมเด็จโตครับอ่า
ซึ่งเวลาเลี่ยมทองอ่ะ เลี่ยมทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะ
อืมคลาสสิก
โหเวลาได้เจอ <coughs> สมเด็จอรหังแท้ๆเป็นไง บางคนซื้อ สี่ห้าแสน
อืม
ถ้าตัวจริงแบบหยิบมาเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับคือพิมพ์อรหังเนี่ยทำย้อนยุคตลอด
อ่า
สมเด็จโตก็ทำ
อืม
ปู่นาคก็ทำ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย